สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ บรรยากาศยามเย็นที่ริมน้ำยวมนะครับ
ใช่ไหม
ตรงนี้เลยอำเภอแม่สะเรียงมาหน่อยนึงนะครับเป็นจุดหมายปลายทางของการล่องคายักนะฮะ ข้างหน้า ทิวเขา ตะ
ตะนาวสีครับ
นาวสีใช่ไหมครับแล้วก็พระอาทิตย์กำลังจะลับฟ้าหลังเทือกเขานั้นนะครับแล้วก็
พระอาทิตย์ตกช้าที่สุดในประเทศไทยครับที่นี่
เพราะเลยเข้าไปตกในพม่าใช่ไหมครับ
ครับ
น้ำยวมนี่จะไปเจอน้ำเมยใช่ไหมฮะ
เจอน้ำเงาแล้วไปเจอน้ำเมย
อ๋อเจอน้ำเงาอ๋อก็ ครับ แล้วก็ไปลงสารวินอีกที ตรงนี้ตำบลอะไรครับเนี่ย
ตำบล บ้านกาดครับ
บ้านกาดครับ
ตำบลแม่สะเรียงครับพี่
อ๋อตำบลแม่สะเรียง ก็บรรยากาศเก็บบรรยากาศยามเย็นนะครับ กับลำน้ำแล้วก็พระอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้านะครับ ใครมีโอกาสก็ ที่นี่มีล่องคายักนะครับทั้ง น้ำยวมแล้วก็น้ำสารวิน แล้วก็มีตกปลานะครับมีตกปลาแบบ fly fishing นะฮะ ใครดูเรื่อง River Run Through It นะฮะก็ มี ก็จะมีแบบการตกปลาแบบนั้นครับคือคล้ายๆใช้เหยื่อแมลงปอมไปล่อ ปลานะครับ ผมก็ทิ้งภาพไปตรงนี้นะครับ สุดท้ายแล้วของ ลำน้ำยวม ที่ อำเภอแม่สะเรียงใต้สุดของ จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม